สวัสดีค่ะ ก็วันนี้ เป็นคลิปพิเศษ ที่ทำขึ้นเนื่องในโอกาสพิเศษพิเศษโอกาสหนึ่งก็คือ ทำเป็นของขวัญวันเกิดให้ น้องที่น่ารักคนหนึ่ง นะ น้องขอมาว่าอยากฟังเพลงอะไรก็ได้ แต่ว่าขอให้ อัดเป็นวิดีโอ ถึงแม้ว่าพี่จะลำบากใจ เรื่องที่ต้องอัดเป็นวิดีโอเนี่ย แต่ว่า <laughs> ถ้าน้องขอมาพี่ก็จะจัดให้ ถ้า ผิดพลาดประการใดเล่นเพี้ยน เล่นแป๊กร้องผิด ก็คิดซะว่าพี่เนี่ยตั้งใจทำให้ด้วยใจ ก็ขอให้น้องใช้ใจฟังแล้วกันนะจ๊ะ ก็อย่าพูดเยอะ ฟังเพลงกันดีกว่านะ เมื่อวันที่ชีวิต เดินเข้ามาถึงจุดเปลี่ยน จนบางครั้งคนเรา ไม่ทันได้ตระเตรียม หัวใจความสุขความทุกข์ ไม่มีใครรู้ว่าจะมาเมื่อไร จะยอมรับความจริงที่เจอได้แค่ไหน เพราะชีวิตคือชีวิต เมื่อมีเข้ามาก็มีเลิกไป มีสุขสมมีผิดหวังหัวเราะหรือหวั่นไหว เกิดขึ้นได้ทุกวัน อยู่ที่เรียนรู้ อยู่ที่ยอมรับมัน ตามความคิดสติเราให้ทัน อยู่กับสิ่งที่มี ไม่ใช่สิ่งที่ฝัน และทำสิ่งนั้นให้ดี ที่สุด สุดก็เตรียมไว้ ว่าความทุกข์คงตามมาอีกไม่ไกล จะได้รับความจริง เมื่อต้องเจ็บปวดไว้ เพราะชีวิตคือชีวิต เมื่อมีเข้ามาก็มีลาไป มีสุขสมมีผิดหวังหัวเราะหรือหวั่นไหว เกิดขึ้นได้ทุกวัน อยู่ที่เรียนรู้ อยู่ที่ยอมรับมัน ตามความคิดสติเราให้ทัน อยู่กับสิ่งที่มี ไม่ใช่สิ่งที่ฝัน และทำสิ่งนั้นให้ดี ที่สุด รอนแรมมานานๆเพียงหนึ่งใจ กับทางที่โรยเอาไว้ด้วยขวากน้ำดูแลมคม ทิ่มแทง จนมันแทบจะทนไม่ไหว ชีวิตทำไมยากเย็นขนาดนั้น สองมือจะมีเรี่ยวแรงขนาดไหน แต่หัวใจ ของคน ยังยืนยันจะไม่ท้อใจ ในค่ำคืนที่ฟ้า นั้นไม่มีดาวอยู่ตรงนี้ ฉันยังคงก้าวไป ยังคงมีรักแท้เป็นแสงนำไป ในคืนที่หลง ทาง วันเวลาไม่เคยจะหยุดเดิน อย่างไรเราคงต้องเดินไปกับมัน เก็บทุกความ ผิด พลั้ง เป็นคำเตือนให้เราเข้าใจ ชีวิตเริ่มต้นที่คำว่าฝ่าฟัน ขอเพียงใจเราเท่านั้นไม่หวั่นไหว บทชีวิต ของเรา เราจะทำให้ มีความหมายในค่ำคืนที่ฟ้า ท้าทายใจคนอยู่ตรงนี้แต่ฉันยังคงก้าวไป ยังคงมีรักเธอเป็นแสงนำไป ในคืนที่หลง ทางกับที่ที่ความฝันนั้นพร้อมเป็นเพื่อนตายเส้นทางนี้ฉันยังมีจุดหมายตราบใดที่ปลายท้องฟ้า มีแสงรำไร จะไปจนถึง แสงสุดท้าย ขอบอกเหตุผลนิดนึงว่าทำไมถึงเลือก2เพลงนี้ เพลงแรก เพลง Live and Learn นะ ที่ว่าความหมายมันดี มันเป็นเพลงที่คลาสสิก ใช้ได้กับ ชีวิตที่ กำลังท้อแท้หมดหวัง เพลง แสงสุดท้ายก็เหมือนกัน มัน เป็นเพลงที่พี่ฟังแล้วพี่รู้สึกว่าฮึกเหิม เวลาท้อๆเครียดๆฟังเพลงนี้แล้วมันช่วยให้เราฮึดสู้ เพราะฉะนั้น พี่ก็หวังว่า2เพลงนี้เมื่อ น้องสาวของพี่ได้ฟัง ก็จะทำให้ มีกำลังใจที่จะ ทำตามความฝันต่อไป นะ ก็ขอให้มีความสุขมากๆ สู้ต่อไป สู้ๆ